ดนตรีและศิลปะทุกชนิดคือการสื่อสารแต่สิ่งสำคัญเนี่ยเพื่อจินตนาการสัมผัสอะไรได้บ้างเสียงเพลงพี่อจริงๆเหรอ วกคุณได้เห็นเมื่อกี้มันคือสิ่งที่ผมใช้ทํามาหากินเลี้ยงลูกมาจนโตแต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกแปลกจนต้องออกมาโพลธนาให้คนทั้งหมู่บ้านรูู้ไม่แคร์ไม่ใช่พ่อเรืองไม่ใช่พ่อหนูมารีต่อไปแล้วเจ็บเลือกกันปวดเลือกกันฝ่ายังมีที่ว่างหรือเปล่าไม่อาจจะรู้ฝ้กกว่า